PEACH STANDUP สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมังงะรีวิว อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ เอ่อ ใครได้ไปงานหนังสือบ้างครับ รู้สึกเซ็ง รู้สึกหัวร้อนแบบเราไหมคะ กับการจัดการของค่ายเขียวเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะครับ ค่ายนี้เขาฮอตจะทำไงได้นะฮะ ไหนๆก็บ่นค่ายนี้แล้วนะคะ ก็มารีวิวหนังสือที่ออกใหม่ของค่ายนี้ซะเลยนะครับ นั่นก็คือด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามินะฮะ ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับทุกคน อ่า อย่างเล่มนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อมาจากงานหนังสือนะคะ เพราะว่าทนรอคิวไม่ไหวนะฮะ แต่ก็โชคดีที่ร้านประจำของเราเนี่ยเก็บไว้ให้ครับ สำหรับใครที่ซื้อไม่ทันนะฮะ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่ามีข่าวว่าเขาจะมาเติมของปลายเดือนนี้นะฮะ อ่ะ ขอเริ่มการรีวิวเนื้อเรื่องนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองเกียวโตนะฮะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่ว่ามันเป็นเมืองเก่านะคะ เป็นเมืองมรดกของญี่ปุ่นนะครับ เพราะพวกวัดดังต่างๆนะคะ ศาลเจ้ามากมายเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่ที่เมืองนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเมืองแห่งการศึกษาอีกด้วยนะคะ คามิฮาเตะอุริวนะคะ เป็นนักเรียนชั้นม.ปลายที่มุ่งมั่นที่จะสอบเข้าม.เกียวโตให้ได้นะคะ เขาเนี่ยเติบโตมาในสถานสงเคราะห์นะคะ เพราะว่าเสียคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ยไปตั้งแต่เขายังเด็กนะคะ อุริวนะคะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะคะ แต่ดันมีเจ้าอาวาสแห่งศาลเจ้าอามากามินะคะ รับไปอุปการะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดกับความคิดของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ก็เลือกมองในแง่ดีนะคะ ว่าเขาก็จะได้มีสถานที่สงบสงบไว้อ่านหนังสือเรียนนะคะ เพื่อจะได้สอบเข้าคณะแพทย์มเกียวโตอย่างที่เขาตั้งใจนะคะ ตัวพระเอกเนี่ยก็ได้เก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ย้ายเข้ามาในบ้าน แล้วก็ได้มาเจอกับมิโกะสามพี่น้องนะคะ ในชุดเรียกแขกตามสไตล์ฮาเลมที่พวกเราชอบชอบอ่านกันนะครับ อ่า หลังจากโดนประตูปิดกระแทกหน้าจนเลือดกำเดาไหลนะคะ สาวๆเนี่ยก็ได้ออกมาพูดคุยแล้วก็แนะนำตัวนะคะ เริ่มจากพี่สาวคนโตนะคะ ชื่ออามากามิยาเอะนะฮะ อายุ ยี่สิบ ปีครับ เป็นสาวมหาลัยนะฮะ character เนี่ยก็จะเป็นผมดำนะคะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนใจดีมากๆนะคะ เป็นนักเรียนศิลปะด้วยนะคะ แบบชอบวาดรูปอะไรประมาณนี้ค่ะ คือส่วนตัวเนี่ยเราชอบคนนี้มากๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอามากามิอาซาฮินะครับ อ่ะ ชื่อเหมือนเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะฮะ อายุ สิบสี่ ปีเป็นน้องคนเล็กนะคะ คนนี้บอกเลยว่าฮอตมากๆนะคะ มีแต่คนชอบน้องคนนี้นะคะ น้องผมเงินเนี่ย เป็นคนที่ character เนี่ยจะเป็นแบบสาวน่ารักขี้อ้อน มีความแก่แดดเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายก็คืออามากามิยูนะนะคะ เป็นลูกสาวคนรองครับ อายุ สิบเจ็ด ปีเท่ากับพระเอกเลยนะคะ โดยในบรรดาสามสาวเนี่ย ยูนะจะเป็นคนที่ไม่ถูกกับพระเอกมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้กับศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ พอรู้ว่าพระเอกเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้าเนี่ย ก็เลยมีปากเสียงกันบ่อยครั้งนะคะ จุดประสงค์ที่เจ้าอาวาสรับพระเอกมาอุปการะนะคะ เพราะว่าต้องการให้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไร ผู้สืบทอดดูแลศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ โดยการแต่งงานกับมิโกะคนใดคนหนึ่งนะคะ ตอนที่ได้รู้เนี่ยพระเอกก็ตกใจนะคะ แล้วก็ขอปฏิเสธไปนะครับ แต่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอว่าจะส่งให้เขาเนี่ยไปเรียนโรงเรียนชื่อดังที่จะทำให้พระเอกนะคะมีโอกาสสอบติดคณะแพทย์อย่างที่ต้องการนะครับ แต่กว่าพระเอกจะยอมนะก็มีการดำเนินเรื่องไปมากมายนะครับ มีการพูดจาไม่ดีใส่กัน มีการงอนง้อกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มีการดูตัวและนัดเดทให้พระเอกได้ใช้เวลากับสามสาวนะฮะ เพื่อทำการรู้จักกันมากขึ้นนะครับ ทุกคนก็จะได้สัมผัสความน่ารักของแต่ละคนตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นฉากที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะ มันน่ารักมากๆเลย และท้ายเล่มของเล่มแรกนะ ก็ทำให้ใจหน่วยมากเลยทุกคน สรุปคือใครชอบแนวเลิฟคอมหรือฮาเลมนะฮะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เอาไปเต็มสิบไม่หักเลยเรื่องนี้ เนื้อเรื่องดีมากเลย แล้วก็ลายเส้นนะโคตรสวยเลยทุกคน ฉากที่เป็นไปดูไปดูดาวตกกันอะคือแบบโอ้สวยมาก อยากให้ทุกคนไปอ่านกันครับ ตัวรูปเล่มนะคะ กระดาษหน้าปก Luckpim ก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ใครๆก็รู้นะ กระดาษเป็นกระดาษกรีนลีฟด้วยนะฮะ เราชอบตรงพื้นหลังที่มันเป็นสีแดงตัดกับดอกไม้สีทองอย่างนี้นะ มันให้ฟีลเหมือนเครื่องรางอะทุกคน เครื่องรางเวลาเราไปวัดไปศาลเจ้าอะไรที่ญี่ปุ่นเขาจะมีเครื่องรางใช่ไหมเออคล้ายๆอย่างนั้นเลย นะฮะ แล้วก็ เอ่อไปตามกันนะทุกคน มันมันพรีเมียมจริงๆเรื่องนี้ ครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเล็กๆของเราหน่อยนะฮะ หรือใครอยากพูดคุยแสดงความเห็นกันเนี่ย ก็มาแชร์กันได้นะครับทุกคน วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องปากฉีกต่อนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย